Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
สวัสดีครับผม GT กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้พามาดูรถ
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Everest Platinum V6 คันนี้นะแต่งจัดเต็ม เหมือนกันนะใส่ของ
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
เรียกว่าได้ครบหมดนะ
6 feet deep under, but my body won't decay.
ครับสำหรับการตกแต่งสไตล์
Cause my message is so timeless, so they'll put it on display.
สุลต่านนะ ที่ กำลังฮิตกันอยู่ใน
Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
ตอนนี้นะครับ สำหรับการแต่ง Everest และคันนี้แต่งกับตัวรุ่นท็อปสุด ของ Ford ด้วยนะครับก็คือตัว
I have a
Platinum นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ราคาตัวรถเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,279,000 บาทเนาะ2279 นะครับเครื่องเป็น V6 Turbo ตัวเดียวนะเป็นดีเซล 3.0 ลิตรนะครับให้ดูกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวบล็อกรหัสของเขาคือรหัส Lion นะซึ่งเป็นเครื่องที่ได้รางวัลมามากมายนะครับจาก Ford ทั่วโลกไปแข่งชนะมาหลายสนามก็เครื่องตัวนี้นะครับรหัส Lion 3.0 ลิตร V6 Turbo 1 ตัวนะซึ่งแรงม้าให้อยู่ที่250แรงม้าแต่แรงบิดให้มามหาศาลนะครับอยู่ที่600นิวตันเมตรนั่นเองนะเรียกว่ามันพอๆเหลือๆเขาเรียกว่าสายบ้าพลังแล้วกันนะครับซึ่งคนที่เล่นเครื่องดีเซลน่ะส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ได้ดูม้ากันเป็นหลักนะในสไตล์รถแบบนี้นะต้องเน้นนะไม่ใช่เก๋งนะในสไตล์รถใหญ่ PPV แบบนี้ต่างประเทศเขาใช้ลากรถกันนะลากรถบ้านลากเรือยอชต์ลากอะไรต่างๆงั้นเขาจะเน้นที่พละกำลังขุมกำลังของเขาก็คือตัว600นิวตันในเรื่องของแรงบิดนั่นเองนะครับก็จัดไปตัวนี้ใช้ในไทยเหลือๆเพียงพอไปได้ทุกที่ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่กดเป็นมานะครับแค่กดคลิกไปเนี่ยกำลังพร้อมที่จะทะยานออกไปทันทีเพราะว่าแรงบิดมันมหาศาลมาก600นิวตันเมตรนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้งาน เรียกว่า Ford ออกแบบมาได้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีมากๆเลยนะครับสามารถใช้ในชีวิตจริงได้นะที่เขา test กันนะครับ 3.0 ลิตร V6 ตัวนี้นะครับมันกินอยู่ที่ประมาณ10โลลิตร9โลลิตรถึง10โลลิตรก็ถือว่าดีเลย นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะและเป็น V6 ด้วยนะครับกิน9โลลิตร10โลลิตรสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วก็มองว่ากลุ่มลูกค้านะครับหรือพี่ๆที่สนใจรถกลุ่มนี้อยู่นะการเติมน้ำมันนะครับค่าน้ำมันประมาณนี้เรียกว่าไม่สะเทือนนะผิวหนังหรือขนหน้าแข้งของพี่ๆแน่ๆนะครับตัวนี้ก็จับคู่นะครับกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ10 speed นั่นเองนะครับซึ่งก็จะ match ถูกดีไซน์ถูกโปรแกรมมาให้เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆทำงานได้ต่อเนื่องนะฮะไม่มีสะดุดแล้วก็พัดลมหน้าเครื่องเนี่ยเป็นพัดลมหม้อน้ำแบบไฟฟ้านะครับงั้นไม่มีสายพานไฮดรอลิกหน้าเครื่องแล้วนะห้องเครื่องก็จะดูโล่ง พอมันเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องยนต์อย่างเงียบลงพละกำลังการส่งถ่ายไปสู่ชุด torque ต่างๆทำได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็การระบายความร้อนของห้องเครื่องเนี่ยมันทำงานได้ดีตลอดทุกย่านความเร็วไม่ต้องพึ่งพารอบเครื่องในการหมุน speed ของตัวพัดลมนั่นเองนะครับมีระบบไฟฟ้าในการจับนะ แล้วก็ตัวนี้กล่องข้างบนนะครับตัว กล่องเซ็นเซอร์ thermo ต่างๆนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะในการเร่งเรื่องของตัวพัดลมต่างๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับจัดอยู่ให้ด้านบนนะควบคุม delay ตัวพัดลมต่างๆนะครับ มาต่อเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ได้เป็นท็อปอยู่แล้วนะ AGM แบตเตอรี่นะครับชนิดที่ท็อปสุดณปัจจุบันจ่ายไฟได้นิ่งจ่ายไฟได้เสถียรที่สุดเอาไปลุยออฟโรดต่างๆได้เลยช่องซีลต่างๆทำได้เนียนไม่มีตัวน้ำกลั่นกระชอกออกมานอกลูกแบตสามารถกลับหัวตัวแบตได้เลยนะครับแล้วก็ CCA ที่สูงตรงนี้นะ800 CCA เรียกว่าสตาร์ทสบายๆนะครับไม่ว่าจะอากาศหนาวอากาศแบบไหนต้องการกำลังสตาร์ทแค่ไหน800 CCA เพียงพอแน่นอนนะสำหรับการใช้งานนะครับแล้วก็ไดชาร์จที่ match กันขนาดใหญ่นะฟอร์ดให้ไดชาร์จใหญ่ถึง250 แอมป์งั้นการชาร์จการ regen ไฟกลับสู่แบตใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะในการทำงานในการใช้งานต่างๆแล้วก็ระบบเบรกนะตัวท็อปสุดเบรกไม่ได้เป็นเบรกหม้อลมอีกแล้วนะครับเข้าไปดูตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเบรกไฟฟ้านะฮะ Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละล้อมันจะมีเซ็นเซอร์จับนะในการจ่ายน้ำมันที่ไม่เท่ากัน มันจะแตกต่างกันทุกสภาวะการขับขี่เลยทุกย่านความเร็วการเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาการจ่ายน้ำมันเบรกก็จะไม่เท่ากันในแต่ละล้อนะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานเพิ่มความนุ่มนวลในการเบรกมากขึ้นแล้วก็ support กับระบบช่วยขับขี่ต่างๆที่คันนี้ให้มาจัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับเป็น Stop and Go ด้วยนะเรื่องของการขับรถตามคันหน้านะครับตั้ง ระยะได้อีก4ระยะนั่นเองนะครับช่วยเบรกนะเตือนสัญญาณด้านหน้าป้องกันรถออกนอกเลนควบคุมรถให้อยู่ในเลนควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนต่างๆพวกนี้มีให้หมดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดพร้อมกล่องเรดาร์ด้านล่างทำงานคู่กับกล้อง ADAS ที่ตัวกระจกทำให้การจับเส้นจับเลนถนนจับรถด้านหน้ามีความแม่นยำมากขึ้นทุกทัศนวิสัยไม่ว่าจะฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดๆนะครับตัวเรดาร์ก็จะช่วยประคองระบบนี้ให้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะ ที่เนี่ยฟังก์ชันที่เขาให้มานะเครื่องยนต์เมื่อกี้นะครับที่ Ford จัดให้ใน Platinum แล้วก็เซ็นเซอร์ระบบต่างๆนะอยู่ในราคา 2,279,000 บาทจะบอกว่ามันยังไม่หมดนะครับบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มพี่ไม่ต้องไปจ่าย 5-6 ล้านอะสเปคนี้แบรนด์หรูๆที่พี่ต้องใช้ 5-6 ล้านพี่มีต้องจ่ายนะครับแต่ตัวนี้พี่ไม่ต้องนะ จัดไปเดี๋ยวไล่ระบบภายในให้ตอนช่วงท้ายนะครับอันนี้มาดูชุดแต่งกันสีที่เห็นนะเป็นสีพิเศษก็คือการ wrap สติกเกอร์นั่นเองนะครับใช้เป็นสีเฉดเทาแลมโบนะตัวรถเดิมของเขาเป็นสีเทาอยู่แล้วงั้นคันนี้นะครับถ้าจดลงเล่มก็จดสีเทาได้เลยนะไม่ต้องไปบิดไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องไปแก้สีใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นโทนเทาเหมือนกันแค่ wrap เปลี่ยนสีเข้าไปนะไฟหน้าของเขานะครับคันนี้ wrap เป็นสีชาเข้ามาเพิ่มความเข้มให้กับ มิตินะครับของตัวรถเวลาเรามองเข้ามานะครับหน้าตาโฉบเฉี่ยวหรือว่าตัวตาเนี่ยมันจะถูกแต่งให้ดูเข้มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ระบบไฟเป็น Performance LED Matrix LED หรือไฟอัจฉริยะนั่นเองนะครับไอ้ลูกแก้วตรงนี้เนี่ยมันจะกลิ้งขึ้นกลิ้งลงได้นะครับเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติป้องกันไฟแยงตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีไฟมุมต่ำมุมทะแยงเวลาเราจะเลี้ยวด้วยนะครับ สตาร์ทรถเนี่ยเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไปนะครับไอ้ไฟลูกเล็กๆเนี่ยมันจะสาดมาถึงตรงนี้เลยนะครับงั้นเวลาที่พี่จะเลี้ยวตอนกลางคืนเนี่ยไฟสปอตไลท์ตัวเล็กเนี่ยมันสาดมาแบบนี้งั้นมันทำให้มุมการเลี้ยวของพี่ๆนะครับปลอดภัยมากขึ้นเห็นทัศนวิสัยได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งไฟตัวนี้ระบบแบบนี้เอาแค่ตามวงเลี้ยวนะพี่ต้องไปจ่ายเงิน5ล้าน6ล้านในรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะแต่คันนี้ไม่ต้องไม่ถึงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะว่าตัวไฟอัจฉริยะนะครับเวลาเรากดสตาร์ทไปแล้วเนี่ยลูกแก้วมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาแบบไหนนะฮะ นะเห็นนะมันจะปรับเซ็นเซอร์ปรับโฟกัสลูกแก้วมันปรับได้มีตัวลูกแก้วเนี่ยหลายหลอดทำให้การเปิดปิดนะครับป้องกันไฟแยงตาเวลามีรถวิ่งสวนเข้ามานะครับมันจะปิดเฉพาะจุดที่จะไปโดนรถที่วิ่งสวนส่วนรถที่ไม่ได้วิ่งมาเนี่ยมันจะถูกเปิดไฟสูงอยู่ก็ทำให้พี่ขับด้วยความปลอดภัยมากขึ้นทัศนวิสัยที่ขับไปเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของไฟหน้าของเขาตัวไฟอัตโนมัตินะครับเรื่องของไฟ
หลอด LED อยู่ข้างใน
Matrix LED นะ มา เซ็นเซอร์ก็บอกไปแล้วเซ็นเซอร์มันพื้นๆนะตัวไหนเรื่องของจับ ระยะต่างๆนะพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับแต่มันมีระบบช่วยเบรกด้านหน้าด้วย AEB พวกนี้ใส่เข้ามานะฮะมาดูช่วงล่างกันดีกว่า นะคันนี้ใช้เป็น Profender OEM 2.5 นะครับโหลดลงมา2นิ้วตามสเต็ปของมาตรฐานของทาง Profender เขานะฮะโหลดลงมาเปลี่ยนโช้คคือ4ต้นเลยนะครับสตาร์ทปรับระยะลูกหมากการโค้งนะครับตัวใหม่ปีกนกปรับองศาที่จะเป็นเซตตัวโหลดนะครับก็คือเปลี่ยนหมดทั้งเซต4ต้นแบบนี้ performance การขับดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าตัวก้านโช้คเนี่ยมันใหญ่ถึงขนาด 2.5 นะครับก้านขนาด 2.5 เท่ากับตัว Raptor เลยงั้นรองรับ performance ที่มากขึ้นแน่นอนนะแล้วก็ล้อเปลี่ยนเป็น20 นิ้วนะล้อเดิม Platina มัน 21 นะฮะล้อ 20 มันดีกว่าแน่นอนดีกว่ายังไงนะครับในแง่หนึ่งเลยเรื่องของยางที่หายางได้ง่ายกว่า mass มากกว่าราคายางไม่แพงเหมือนตัวยาง 21 เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นยางเฉพาะหาไซส์ลำบากเกิดพี่ไปอุบัติเหตุต่างจังหวัดนะเกิดยางแตกที่มันปะไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะแล้วร้านเขาไม่มีไซส์21ให้พี่เนี่ยงานงอกเลยนะแทนที่จะเปลี่ยนยางอย่างเดียวกลายไปขึ้นสไลด์ไปงานใหญ่งานโตนะครับงั้นเปลี่ยนเป็น120อย่างหนึ่งที่ได้ยางหาง่ายนะมีไซส์ให้เลือกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะแล้วก็เรื่องของการขับขี่นะการซับแก้มยางที่มันจะได้เยอะขึ้นนะความกระด้างต่างๆนะครับมันก็จะดีกว่ามันก็จะนุ่มนวลกว่าล้อที่เป็น21นั่นเองนะครับนี่คือการเปลี่ยนใช้ตัวล้อ20นิ้วนะแล้วก็ใช้เป็นแบรนด์เวกนะฮะตัวนี้เป็นล้อ Performing ล้อเบาวิป S01 สีดำเงาก้านตัว Y ตัวฮิตของเขานั่นเองนะครับซึ่งตัวเวกเนี่ยล้อของเขารับประกันให้สูงสุดถึง10ปีนะในเรื่องของโครงสร้างนะรับประกันให้แล้วก็ยางใช้จับคู่กับยาง Toyo AT นะครับตัวนี้เป็น Toyo AT 3 ซีรีส์ยาง 275 55 R 20 ซึ่งเป็นไซส์ที่ฮิตในการแต่ง Ford รุ่นนี้นะหรือรุ่นอื่นที่เป็น Everest นะครับมันได้หน้ายางที่กว้าง 275 การยึดเกาะต่างๆทำได้ดีนะครับแก้มยาง 55 ไม่กระด้างจนเกินไปความนุ่มนวลยังคงมีให้นะครับแล้วก็ลายยางที่เป็น AT ทำให้วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะ off road on road เนี่ยคุณไปได้หมดนะครับและเป็นระบบขับ4ด้วยคันนี้งั้นไปได้ทุกพื้นที่ไปลุยไปออกทริปต่างๆได้เลยนะแล้วก็เรื่องของเบรกนะเบรกก็จัดตัวเต็มไป 21Z จานหน้า 410 จานหลัง 400 ด้านหน้าเป็นเบรก 6 pot ไฟฟ้า Brembo สีเขียวมะนาวแบบนี้นะครับจานที่มีขนาดใหญ่ปั๊มที่มีลูกสูบแบบ 6 pot นะครับเวลามันจับเนี่ยมันเป็นลูกสูบคู่นะมันจับแบบนี้นะครับเวลามันจับจานเนี่ยมันจิ้ม2ฝั่งสิ่งที่ได้เลยคือระยะเบรกสั้นลงแน่นอนนะครับความนุ่มนวลในการจับเบรกหัวไม่จึกหัวไม่กระแทกได้แน่นอนนะครับเบรกอยู่ที่ความเร็วสูงใช้ performance สูงๆเบรกดีกว่าเบรกเดิม 100% แน่นอนนะเพราะว่าไอ้พวกเบรกเดิมโรงงานน่ะดีถามว่าดีไหมดีแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ พี่ขับเร็วมากๆนะครับแล้วกระทืบเบรกไปอ่ะเบรกเดิมอ่ะมันจะ fade ที่เขาบอกว่าเบรกจมอ่ะมันจะเกิดอาการนั้นขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้อาการนั้นมันจะไม่มีนะครับการเบรกต่างๆมันจะอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วมันเบรกอยู่ขึ้นแน่นอนงั้นตังที่เสียไปทุกบาททุกสตางค์ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ากับคนที่ชอบสไตล์ performance นะแล้วก็รักในเรื่องของความเร็วแล้วอยากให้เบรกมันอยู่ก็ต้องชุดนี้นะครับใส่เบรกเข้าไปด้วยนั่นเองนะ ล้อจัดไปช่วงล่างต่างๆใส่ไปแล้วนะครับมาดูสเกิร์ตกันนิดนึงนะสเกิร์ตตัวนี้เป็นของแบรนด์ AKC นะเวอร์ชั่นที่3เวอร์ชั่นล่าสุดของเขามันจะมีไฟ daytime ที่ตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วย2ฝั่งเป็นขีด LED นะครับนี่คือตัวเพิ่มมาในเวอร์ชั่น3ของเขานะสำหรับ AKC V3 นั่นเองนะครับ ก็จัดไปหล่อๆแบบนี้ก็จะมีซุ้มล้อที่เข้าชุดของเขาด้วย นะสีดำเงานะครับลูกค้าเลือกทำสีได้เรียบร้อยแล้วตัวชุดแต่งก็เอาไปโม wrap ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่คือตัวชุดแต่งของเขานะแล้วก็ สัญลักษณ์อื่นๆนะครับตัวแก้มข้างก็จะมีคำว่า V6 ให้จะเป็นตัวเดียวในปีนี้ของ Ford Everest แล้วนะครับหรือว่าในทุกเครื่องยนต์เลยเครื่องยนต์อื่นจะไม่มีการบ่งบอกแล้วแก้มด้านข้างจะเป็นสีดำยกเว้น V6 ที่จะใส่สัญลักษณ์โลโก้มาให้ด้านข้างที่เป็นแพลทินัมนะครับกระจกตรงนี้ฟังก์ชันครบอยู่แล้วเตือน blind spot นะครับไฟส่องด้านล่างกล้อง360นะไฟเลี้ยวที่กระจกข้างต่างๆมีให้หมดพับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับตัวมือเปิดต่างๆเป็น keyless นะฮะแล้วก็ทำเป็นสีดำนะครับราวหลังคาแล้วก็ wrap เป็นสีดำนะครับแบบนี้นะ ก็จัดไปสวยๆนะฮะเดินไม่ต้องทำอะไรมันมากแล้วเพราะว่าแพลตินัมเดิมมันสวยอยู่แล้วก็แค่ wrap เก็บสีชาไปเท่านั้นเองนะครับไฟท้าย signature แบบแพลตินัม wrap เก็บสีชาโลโก้ด้านหลังนะครับ wrap สีชาเข้าไปให้มันดูเข้มเข้ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ฝาท้ายต่างๆก็เป็นระบบไฟฟ้า นะ ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้นะรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์นะให้ดูเรื่องของภายใน ความอเนกประสงค์การขนของนี่คืออะไหล่เดิมทั้งชุดนะ สามารถใส่เข้าไปในรถได้เลยนะครับปั๊มเบรกต่างๆนะแล้วก็ตัวโช้คก็ใส่เข้าไปในรถได้แบบนี้งั้นความอเนกประสงค์นะครับพี่ๆได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายทำงานได้ท่องเที่ยวได้ใช้งานกับครอบครัวได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว7ที่นั่ง PPV ที่ใช้งานได้จริงแล้วช่วงหลังที่เป็นหวัดลิงไฟฟ้า5แกนงั้นปัญหาคานแข็งด้านหลังมันจบไปแล้วรถใช้งานนั่งได้จริงไม่กระแทกกระทันนะครับไม่กระเด้งกระดอนไม่เมารถคันนี้ได้ feel แบบ SUV เต็มๆเลยนะครับแล้วก็ที่แต่งเพิ่มเติมมาตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตนะชุด AKC เวอร์ชัน3นั่นเองนะครับทำเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับมีไฟตัวทับทิมนะสีแดงให้ด้วยนะครับ อันนี้คือชุดแต่งของเขา ที่จัดไปสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูความพิเศษในรุ่นของแพลตินัมที่ไม่เหมือนตัวอื่น นะเปิดเข้ามานะครับเรื่องของตัวนี้จะเป็นวัสดุ soft touch เป็นหนังตัดด้วยด้ายสีครีมนะจะเป็นอันเดียวที่ได้ไปสำหรับตัวแพลตินัมแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับเป็น10ทิศทางมีตัวดันน่องเพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวเบาะเองคู่หน้าเนี่ยมีการเป่าลมร้อนเป่าลมเย็นนะครับในเรื่องของตัวเบาะได้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะตอน2ก็จะมีการเปิดอุ่นของตัวเบาะได้ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยก็มีการเปิดอุ่นพวงมาลัยได้ด้วยนั่นเองงานฟังก์ชันอุ่นร้อนอุ่นเย็นต่างๆแบบนี้ในรถราคา 2,279,000 ย้ำกันอีกทีและเป็นไซส์แบบนี้เครื่อง V6 บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้พี่ไปแบรนด์อื่น5ล้าน6ล้านพี่มีต้องจ่ายนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ ตัว ระบบตัวรถหน้าจอต่างๆนะครับ ได้เต็มๆก็คือหน้าปัดเรือนไมล์12 นิ้วจอสีหน้าปัดตรงกลาง 12.4 นิ้วจอสีนะครับเป็นพวกทัชสกรีนรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะมีให้เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับระบบขับขี่มี 4A ให้ระบบขับขี่4ล้ออัตโนมัตินะครับเท่ากับพี่ขับพี่กด 4A ไปเลยให้ระบบมันคิดค้นให้นะครับในการขับต่างๆให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้ว 4A ของ Ford เป็นระบบ 4A ที่ถ่ายกำลังระหว่างหน้าและหลังได้เยอะที่สุดนะครับงั้นเวลาขับไปเร็วๆเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าการเลี้ยวต่างๆมันจะฝืดมันจะหน่วงวงเลี้ยวมันจะแคบลง Ford ถูกใช้ 4A ที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนนะสำหรับระบบขับ4ล้ออัตโนมัตินะครับจุดชาร์จไวเลสต่างๆมีให้อยู่แล้วนะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วก็คันนี้มีระบบ Welcome Seat ด้วยนะครับเวลาลงรถพี่ดับเครื่องนะตัวเบาะมันก็จะถอยไปนะครับประมาณ2นิ้วนั่นเองนะครับ Welcome Seat ทำให้แล้วก็มีโร Memory เบาะได้อีก3ตำแหน่งนะ ไงมี Memory เบาะด้วย3ตำแหน่งนะ Welcome Seat อุ่นร้อนอุ่นเย็นพวงมาลัยเบาะหน้าเบาะหลังนะตอนที่2มีให้ครบหมดแบบนี้เครื่องได้เป็น V6 ด้วยนะฮะในราคา 2,279,000 บาทและบอกเลยว่าขับโคตรดีการเก็บเสียงต่างๆนะครับทำได้ดีเยี่ยมภายในนี่เงียบนะช่วงล่างดีอัปเกรดมาอีกขับดีขึ้นขับมันขึ้นพละกำลังเหลือๆในราคาแค่ 2,279,000 บาทไม่รวมไอ้ชุดแต่งพวกนี้นะไอ้นี่อยากได้ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ จบสำหรับตัวแพลทินัมสีตัวเทาแลมโบคันนี้นะครับพี่ๆที่ชอบนะครับต้องการซื้อรถโทรหากอล์ฟได้นะก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ